สวัสดีค่ะ ตอนนี้KULAPกำลังอยู่ที่ดอมค่ะ ตอนนี้KULAPก็ทำอาหารเวียดนามนะ อ่า มี งอ ใครรู้ภาษาไทยค่ะ อันนี้คืออะไรคะครู
กระเจี๊ยบ
กระจี๊บค่ะ อ่า มะเขือเทศค่ะ
KULAPเห็นที่จุดแก๊สไหม
นี่ค่ะ
อ๋อนี่ไงโอเค
อ่า สับปะรด อืม
ภาษาใต้ว่ายานั้น
อย่านั้น
ยายา
อย่านั้น อย่านั้น
อ่าภาษากลางว่าสับปะรด
อ่าค่ะ สับปะรด อ่า ยะ อันนี้ภาษาไทยคืออะไรคะ
อันไหนคะ
อันนี้ค่ะ
ถั่วงอก
ถั่วงอก มีถั่วงอกนะ เอ่อ แล้วก็มีกิมจิใช่ไหมคะ
เห็ดเข็ม
เห็ดเข็ม มี
พร้อมแล้ว ลงกัน
ก็ตอนนี้เราก็ทำน้ำ
ได้ไปหิมะอยู่
อืม แม่ต้องดีใจแน่ๆว้าว
นี่อืม
อืมอ๋อไม่ต้องผ่าเหรอคะ
นี่
ว้าว
นี่เย
ว้า
้
ว
KULAPขอดูเมนู
อาหารนี้ภาษาเวียดนามก็คือ canhchua